สวัสดีครับ เช้านี้นะครับพ่อพงษ์ก็จะพามาชมผลงานการถอนหญ้าของพ่อพงษ์นะครับ2 ชั่วโมงตอนเช้านะครับนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บริเวณนี้ก็คือ เป็น ส่วนที่อยู่ระหว่างกลางแถวอินทผลัมนะครับ ก็พ่อพงษ์ก็ได้ปลูกมะนาวไว้แล้วก็ดอกกระเจียวไว้นะครับ เป็นสวน อินทผลัมแบบผสมผสานนะครับที่พ่อพงษ์ทำนะครับเดี๋ยวตามมาชมนะครับ มะนาวนะครับในระหว่างแถวอินทผลัมนะครับของพ่อพงษ์เลยนะครับ นี่ครับคือผลงานการถอนหญ้าของพ่อพงษ์ในวันนี้นะครับ พ่อพงษ์ก็ จะใช้วิธีถอนหญ้าเอานะครับเพราะว่าตรงนี้นี่พ่อพงษ์ปลูก ดอกกระเจียวเป็นแถวยาวไป คู่กันกับ มะนาวเลยนะครับ เพราะดอกกระเจียวถี่กันถ้าเราใช้เครื่องตัดหญ้ามันก็จะโดนต้นดอกกระเจียวครับ ส่วนหญ้านี่พ่อพงษ์ก็ไม่ได้ทิ้งครับเก็บไว้ทำปุ๋ยครับ นี่ครับ ผลงาน2 ชั่วโมงของเช้านี้นะครับ นี่ก็เป็นมะนาวนะครับ นี่ครับมาชมมะนาวกันเลย เห็นไหมครับต้นมะนาว ต้นนี้ดกมากเลยครับเป็นแป้นพิจิตรครับ พ่อพงษ์ปลูกแบบ ธรรมชาตินะครับให้ฟ้าดินดูแลให้ครับ ก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายเลยพ่อพงษ์ก็ ตอนกิ่งเองนะครับมาขยายพันธุ์เนี่ยนะครับก็ขยายพันธุ์จากต้นที่บ้านนะครับแล้วก็มาตอนกิ่งมาแล้วก็มาปลูกเองนะครับไม่ได้ซื้อเลยนะครับมะนาวเนี่ย พ่อพงษ์ซื้อแค่ต้นแรกต้นเดียวแค่นั้นนะครับส่วนต้นอื่นๆที่อยู่ในสวนนี่คือพ่อพงษ์ขยายเองทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ หน้าแล้งพ่อพงษ์ก็ไม่มีการลดน้ำนะครับนี่ คือลดบ้างเป็นบางครั้งนะครับ ไม่ได้ใส่ระบบน้ำไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าพ่อพงษ์ ไม่ได้ลงทุนกับพวกนี้นะครับก็คือเราปลูกไว้กินเองเราไม่เน้นทางการค้านะครับเราก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปลงทุน กับระบบน้ำ มากมายนะครับให้มันสิ้นเปลืองทุนเราเปล่าๆนะครับเราปลูกไว้แบบนี้ได้กินก็คือได้กินนะครับพ่อพงษ์ไม่เคยซื้อมะนาวกินเลยนะครับ ก็ หน้าแล้งนี่พ่อพงก็จะกินอยู่ที่บ้านเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าที่บ้านเนี่ยพ่อพงปลูกใส่วงท่อนะครับวงท่อซีเมนต์แล้วเราสามารถควบคุมการติดผลได้เราสามารถให้ออกนอกฤดูได้นะครับ ที่อยู่ในท่อซีเมนต์นะครับ ส่วนตรงนี้นี่เราก็จะได้กินในช่วงนี้แหละครับช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับ ช่วงฤดูฝนนี่เราก็กินอยู่ที่สวนนี้นะครับ มันก็จะติดดกเนี่ยมันก็เลยทำให้เราได้มีมะนาวกินตลอดทั้งปีครับ ก็แบ่งญาติพี่น้องกินด้วยนะครับ ถึงราคามันจะถูกจะแพงพ่อพงก็ไม่ซีเรียสครับ มันแพงก็ ดีสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เขาทำ ลงทุนนะครับ ทำขายนะครับ ส่วนถ้าถูกนะครับมันก็เป็นคุณค่าทางจิตใจของเราอยู่ดีแหละครับ สำหรับพ่อพง ไปดูอีกแปลงอยู่ทางโน้นนะครับ พ่อพงจะ แบ่งไว้สองฝั่งครับ ฝั่งทางนี้นี่ก็ร่องหนึ่งนะครับที่พ่อพงปลูกเป็นมะนาวนะครับ ส่วนทางนี้นะครับก็จะมีอีกหนึ่งร่องนะครับ ที่พ่อพงปลูกมะนาวไว้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งร่องยาวเลยครับ นี่ครับ พ่อพงก็ปลูกมะนาวไว้นะครับ จะเป็นร่องสุดท้ายของริมสวนทั้งสองฝั่งเลยนะครับพ่อพงจะจัดรูปแบบการปลูกแบบนี้นะครับนู่นครับ เลยรถมอเตอร์ไซค์ไปนู่นนะครับก็คือแปลงหนึ่งที่พ่อพงพาชมไปก่อนหน้านี้นะครับอันนี้มาดูแปลงนี้นะครับ นี่ครับพ่อพงก็จะปลูก เป็นสับปะรดนะครับรอบข้างนะครับแล้วก็มีมะนาวนะครับอยู่ตรงกลาง นะครับแล้วระหว่างต้นมะนาวเนี่ยพ่อพงก็ปลูกตะไคร้กับข่าลงไปนะครับ นี่แหละครับคือพ่อพงทำแบบสวนแบบ พอเพียง สวนผสมผสาน นะครับ บนสวน อินทผลัมนะครับแทรกกลางระหว่างสวนอินทผลัมนะครับ เพื่อว่าจะไม่ได้ให้เปลืองพื้นที่ ของสวนนะครับเพราะพื้นที่ของเรามันมีน้อยครับเราไม่ได้มีสวนใหญ่ๆกว้างๆนะครับที่จะปลูกอินทผลัมเหมือนคนอื่นนะครับแต่ว่าพ่อพงก็ ชอบในตัวของอินทผลัมคือที่ชอบมีชอบเพราะว่า ต้นมันเป็นพวงสวยเหลืองอลามนะครับ เวลาอยู่ในสวนเนี่ยก็จะทำให้เรามองแล้วเพลินดูดีมีความสุขพ่อพงก็เลยปลูกพ่อพงไม่ได้ชอบที่ว่าราคามันแพง นะครับอินทผลัมนะครับ ไม่ใช่ตามกระแสว่าเห็นว่าราคาแพงแล้วปลูกอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับเพราะว่าจุดประสงค์ในการปลูกของพ่อพงไม่เน้นเรื่องการ ทำตลาดเพื่อการค้านะครับพ่อพงษ์ เน้นเพื่อ กินในครัวเรือนเราเหลือค่อยขาย ไปประมาณนั้นครับ เอาไว้ได้เป็นของฝากให้เพื่อนฝูงเวลาเพื่อนฝูงมาเยี่ยมมายามหรือว่าญาติพี่น้องนะครับ ดีกว่าเราไปซื้อราคาโลละ400-500ครับ นี่ครับสวนมะนาวพ่อพงษ์ครับ นี่ครับ วันนี้ก็จะเน้นแต่ สวนมะนาวนี่ให้ชมก่อนนะครับเห็นไหม นี่ครับ เป็นผลดกเลยครับ เราไม่ได้ซื้อกินนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับในการ ที่เราทำเกษตรแบบพอเพียงแล้วเนี่ยพอเพียงพออยู่พอกินนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปหาซื้อนี่ครับดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็มี อันนี้ระหว่างต้นอินทผลัมนะครับนี่ อยู่แถวนู้นก็มีครับ นี่ครับ อันนี้ก็อยู่ระหว่าง ต้นอินทผลัมนะครับนี่ ครับ พ่อพงษ์จะให้ดูนะครับต้นนี้ก็งามครับเขียวเลยครับ นี่งามมากเลยลูกก็ติดดกด้วยครับ เป็นแป้นพิจิตรนะครับ ปลูกแบบธรรมชาตินะครับนี่ อินทรีย์ ไม่ใส่สารเคมี 100% นะครับเพราะผมไม่เคยซื้อปุ๋ยใส่แล้วก็ไม่เคย ฉีดยาพ่นยาฆ่าแมลงอะไร ไล่หนอนไล่เพี้ย ตามสวนพ่อพงเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ สวนเกษตรอินทรีย์ไม่ใส่สารเคมี 100% ครับ ตรงนี้ก็เป็นระหว่างต้นอินทผลัม2ต้นนะครับเป็นพันธุ์ฮาลัวนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี่พ่อพงก็ จะปลูกเป็น นี่ครับตะไคร้นะครับ ดอกกระเจียวนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี่พ่อพงก็ปลูกมะละกอไว้ด้วยนะครับ นี่ครับมะละกอครับ อันนี้ก็เป็นมะนาวครับ มะละกออันนั้นก็ต้นใหญ่แล้วครับนั่นปลูกไว้หลายปีแล้วต้นนั้นนะครับ อันนี้พ่อพงเอามาปลูกเพิ่มใหม่2ต้นนะครับมะละกอนี่ครับ นี่ครับเพิ่งเอามาปลูกช่วงฝนมาเนี่ยครับ นี่ครับ พ่อพงมาปลูกเสริมไว้อีก2ต้นครับ นี่แหละครับ มะนาวในสวนผสมผสานแบบพอเพียง สวนอินทผลัมของพ่อพงษ์ครับ อยู่ตรงนี้ก็มีนะครับมะนาวพ่อพงษ์ปลูกไว้นะครับเดี๋ยวพามาชมอยู่ตรงกลางวงเวียนเนี่ยครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นพันธุ์ไร้เม็ดนะครับ พันธุ์อะไรนะครับที่เขาเรียกกันฮาฮิติหรืออะไรนี่แหละครับ ฮาฮิติมั้งครับ มันจะเป็นไร้เมล็ดลูกใหญ่ครับลูกใหญ่แล้วก็ไร้เมล็ดด้วยครับเนี่ย พ่อพงปลูกไว้ตรงนี้หนึ่งต้นนะครับนี่ใส่ขี้วัวลงไปเขียวเลยครับ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งต้นนะครับ แล้วก็มาตรงนี้อีกนะครับ หนึ่งต้นครับ นี่ครับ ต้นมะนาวครับ เหลือกินเหลือเฟือครับ มันจะรกๆหน่อยตรงนี้ครับขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ